แรกก็มารับไวแล้วกลัวคนจะแบบติดภาพนี้ไปเลยไหมคะ
อ๋อติดติดติดไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมติดภาพวายไปผมว่ามันก็เป็นแขนงหนึ่งเป็นอีกอีก อีกแบบหนึ่งของซีรีส์ของการแสดง ผมก็อยากจะให้แบบว่า เปิดเปิดใจกับมันไม่ใช่เปิดใจให้มารับวายแต่คือเปิดใจให้คนที่เขาแบบว่าได้เข้ามาแสดงในตรงเนี้ยครับผมก็แบบว่าให้คิดซะว่าเขาเป็นแค่การแสดงครับผมขอให้เป็นแบบว่าการตัดสินใจของเขาเรารับ เรารับการแสดงของเขามาเรา enjoy กับเขาก็แค่นี้ก็ถือว่าเขาเนี่ยได้ทำความสุขให้กับคุณได้มากแล้วครับผมผมไม่ไม่กลัวเลยครับผม ต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าโอ้ยได้ใช้คำว่าเรียนด้วยอ่ะอุ้ยเท่ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าก็มันเป็นเพศทางเลือกนะครับผมการเรียกเกย์เรียกตุ๊ดเรียกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ตอนนี้มันเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมในประเทศไทย การที่จะมาเหยียดเพศอะไรกันนั่นมันตั้งแต่สมัยโอ้โหนานมาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะเริ่มต้นศตวรรษใหม่กันแล้วนะครับจะสองพันยี่สิบแล้วก็ เปิดใจกันเถอะครับ บอกว่าผม อยากอยู่คนเดียวมากกว่าแต่ว่าอยากได้รับความสนใจจากใครสักคนน่ะคือผมไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ ผมว่าการอยู่คนเดียวมันเป็นอะไรที่เราจะทำอะไรก็ได้อะเราไม่ต้องมาแคร์ใครมากกว่าอ่ะถ้าพี่ทอมมี่นอนอยู่ก็ มันจะคันไม้คันมือแล้วมันจะแบบพี่ทอมมี่เอ้ยนิดหน่อยว่าเอามันมามาแบบแกล้งๆหยอกๆเขาให้เขาแบบสนใจเราบ้างมาแบบว่ามาอ้อน
งง กูงงเอาจริงๆ